หลอด แอล อี ดี หรี่ไฟได้ต่อสายวงจรอย่างไร วิดีโอสั้นนี้นะครับ เราจะมาลองต่อสายกันครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยหลอด แอล อี ดี ชนิดหรี่ไฟได้ครับ และอุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นสวิตช์หรี่ไฟ Hybrid Dimmer ของ haco ในรุ่น Primo HD i สามร้อย แอล สองร้อย ซึ่งสวิตช์หรี่ตัวนี้นะครับสามารถหรี่หลอดไฟ แอล อี ดี ได้ตั้งแต่ สาม วัตต์ สูงสุดถึง สองร้อย วัตต์ และหลอดไฟตั้งแต่ สิบห้า วัตต์ สูงถึง สามร้อย วัตต์ครับ โดยสวิตช์หรี่ในรุ่นนี้นะครับจะได้รับรองมาตรฐานมอก หนึ่งเก้าห้าห้า สองห้าห้าหนึ่ง ครับ ที่ด้านหลังของสวิตช์นะครับก็จะมีขั้วต่อสายสำหรับสายลายทางด้านไฟเข้า และสายลายทางด้านไฟออกสวิตช์ครับ เหมาะใช้งานกับสายไฟฟ้านะครับตั้งแต่ขนาด หนึ่ง ตารางมิลลิเมตร ถึงขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตรครับ อีกจุดหนึ่งที่พิเศษของสวิตช์หรี่ในรุ่นนี้นะครับก็คือจะมีปุ่ม Min Adjust ที่ช่วยปรับลดแสงของหลอดให้สว่างลดลงได้อีก เพื่อให้เราได้ปริมาณแสงที่เราต้องการใช้งานครับ การต่อสายใช้งานสวิตช์หรี่รุ่นนี้นะครับต่อสายง่ายมากๆครับ โดยเราจะต่อสายลายนะครับมาเข้าที่ขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของสวิตช์หรี่ครับ ต่อไปก็จะต่อสายลายทางด้านไฟออกของสวิตช์หรี่ครับ ที่ขั้วของโคมไฟนะครับเราก็จะต่อสายลายเส้นที่ออกจากสวิตช์หรี่มาเข้าที่ขั้ว L ของโคมไฟครับ และต่อสายนิวทรัลนะครับมาเข้าที่ขั้ว N ของโคมไฟครับ เรามาลองไล่สายวงจรกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สายลายนะครับมาเข้าที่สวิตช์หรี่ครับ และเดินสายลายนะครับออกจากสวิตช์หรี่ไปเข้าที่ขั้ว L ของโคมไฟครับ และเดินสายนิวทรัลนะครับออกจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังจุดต่อสายนิวทรัลของวงจรครับ เมื่อต่อสายวงจรถูกต้องแล้วนะครับเราก็จะใส่หลอด แอล อี ดี ชนิดที่หรี่ไฟได้ครับ เมื่อจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับ ไฟก็จะมารอที่สวิตช์หรี่ครับ เพียงแค่เราหมุนบิดที่สวิตช์หรี่เพียงเล็กน้อย เราก็สามารถปรับแสงของหลอด แอล อี ดี ได้ตามความต้องการครับ สวิตช์หรี่ไฟ Hybrid Dimmer ของ Haco ในรุ่น Primo HD-i สามร้อย แอล สองร้อย ตัวนี้นะครับ สามารถปรับแสงได้ดี มีความ smooth ของแสงได้ดีมากครับ สวิตช์หรี่นะครับ เหมาะใช้งานกับบ้านพักอาศัย ห้องพัก โรงแรม ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ เพราะจะช่วยให้รู้สึกถึงบรรยากาศที่ผ่อนคลายครับ รายการหลอด แอล อี ดี นะครับ ที่ผ่านการทดสอบจาก ฮาโก้ ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสวิตช์หรี่ไฟ Hybrid Dimmer ของ Haco และฝาครอบสวิตช์ในรุ่น Primo นะครับ ผมจะวางช่องทางสั่งสินค้าออนไลน์ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ